จอมคฑาเก่งแค่ไหน ไปดู นะครับ ตอนนี้ Kalua eFootball นะครับผมจัดทัวร์นาเมนต์อยู่นะ 32 ทีมนะครับผมตามหาแชมป์หน้าใหม่นะครับ ค่าสมัครเพียง 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บ้านฟ้านะครับ Kalua eFootball นะครับผม จัดไปวัยรุ่น
看你们真的在这儿，跟我碰一碰就是了，是你不可能的对的，如果你不坚定。
นะครับ เกมแรกนะครับผม ต้องแข่งชนะ 2 ใน 3 นะครับ เป็นทางของคุณจอมนะครับ ได้บุกนะ ลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดจ่ายโซลอตแล้วก็ซัดลูกนี้ ซีดเลยอะไทยขึ้นนำ1ประตูต่อ0นะครับผมลูกนี้ออกนำไปก่อนนะครับ คุณจอมสวยมากครับ ลูกแรก จิ๊ดจ๊าดอะจิ๊ดจ๊าดเลยอะใครมีลองเอามาใช้นะครับผมมาดูภาพช้ากันอีกทีนะครับผม ตอนนี้จ่ายครับผมจ่ายโซลอตแล้วก็ซัดลูกนี้สวยมากพี่ มาลูกที่2นะครับ ลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ จ่ายคืนหลังให้แซมเมลี่ แซมเมลี่จ่ายกลับให้เลเอา เลเอาจ่ายคริสเตียโนโรนัลโดมาร์กไซเทิร์นซัดลูกนี้ 2-0นะครับผมเกมแรกคุณจอมคฑาจัดให้นะ จบเกมแรกนะครับผมคุณจอมชนะไป 2-0นะครับ มาต่อที่เกมที่2ครับ เปิดมานะครับผมทางบราซิลได้เปิด corner นะครับ เป็นทางโรนัลดินโญ่นะครับผมเดี๋ยวเซตตัวนะครับเซตกันอยู่นะฮะโรนัลดินโญ่เปิดลูกนี้โอ้โหโรนัลอาราโคนะครับผมโหม่งให้ทางบราซิลนะครับผมขึ้นนำในเกมที่2นะครับเป็น1ประตูต่อ0นะครับผมสกอร์รวมตอนนี้ 2-1 แล้วนะครับ นับเกมแรกกับเกมที่2นะครับผมถ้วยแชมป์นี่สั่นเลยครับตอนนี้ลุ้นอ่ะเป็นผมผมก็ลุ้นอ่ะมาต่อครับลูกนี้นะครับ คุณจอมนะ ได้เปิด corner เช่นกันนะครับผมฝั่งบราซิลก็พยายามปิดนะครับผม จังหวะนี้โมงโรนัลโดซัดเต็มที่ครับผม 3 ประตูนะครับผม คุณจอมซัดไปนะฮะ จบที่คุณจอมเป็นแชมป์โลกนะครับผม ตัวแทนจากประเทศไทยนะครับผม เอาแชมป์กลับประเทศนะครับ สุดๆอะจังหวะชูถ้วยครับ ตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ คว้าแชมป์ครับผม สุดๆอ่ะ ใครถามว่าจอมคฑาเป็นอะไรเป็นแชมป์เว้ย ก็ฝากกดติดตามเพจเราด้วยนะครับผม บ๊ายบาย